ตอนนี้นะคะวันที่ 31 สิงหานะคะ ใบพลูหารังจะคลอดนะ คือเขาหามาหลายวันแล้วล่ะ หามานานแล้ว แต่ว่าหมอบอกว่าน่าจะคลอดประมาณสิ้นเดือนสิงหา คือวันนี้วันสิ้นเดือนสิงหาแล้ว ก็ลุ้นอยู่ว่าจะคลอดหรือไม่คลอดนะคะ หนูมานี่เด้ โอ้ ใบพลู มา มาเร็ว มาดูพุงหน่อย มาดูพุงหน่อยเร็ว เป็นเด็กว่าง่ายค่ะ ใบพลูเด็กว่าง่าย เรียกก็มาเลย มาเร็วๆ ช่วงนี้จะอ้อนเยอะนะคะ ไหนดูลูกหน่อย ช่วงนี้ก็จะอ้อนหน่อย ไม่รู้ว่าจะคลอดวันคืนนี้หรือเปล่า หรือว่าจะคลอดวันไหนก็ยังไม่รู้ ก็มีพุงโยโย่ เพราะพุงก็จะโยโย่หน่อย ตอนนี้นะคะ 4 ทุ่ม 47 เริ่มมีน้ำอะไรออกมาแล้วนะ นี่ตรงนี้ แต่ว่าใบพลูก็เป็นแมวสะอาดไง เขาก็จะเลียอยู่ตลอดตลอด ก็คือยังไม่เห็นที่มันเป็นตุ่มอะไรออกมา แต่เหมือนเขาก็พยายามเบ่งอยู่ เดี๋ยวคืนนี้คงต้องลุ้นกันยาวๆไปเลย ตื่นเต้นไหมลูก แม่นี่ตื่นเต้น ให้เขาอยู่สงบไปก่อนนะ น้ำหยดมาเรื่อยๆ ตื่นเต้นไหม ไอตัวแรกดูดนมแล้ว ไอตัวแรกดูดนมเป็นแล้ว ใบพลูก็เก่งมากให้ลูกดูดนมได้นะคะ ตื่นเต้นมากตัวแรกตัวนี้ เกิดเวลา 23:25 น.แต่ก็ต้องเฝ้าดูอีกไม่รู้จะออกมากี่ตัว เพราะว่าเราไม่ได้ไปเอ็กซเรย์ดูว่ากี่ตัวแน่ชัด เหนื่อยไหมคะคุณแม่ สู้ๆนะคะ คนเก่ง จู้ๆ ตัวที่สองนะคะคลอดออกมาอย่างง่ายเลย ยังไม่ทันได้เบ่งเลย แม่เดินไปเอาน้ำกับอาหารเปียกมาไว้ใกล้ๆลูกแป๊บเดียว ลูกคลอดตัวที่สองออกมาแล้ว นอนให้นมไอ้ตัวแรกอยู่ดีๆนะ ตัวแรกออกมาแล้วลูก ตัวที่หนึ่งตัวที่สองคลอดออกมาแล้ว เก่งมาก หงายท้อง สีอะไรยังไม่รู้ต้องรอใบพลูเลียให้หมดก่อนจะรู้ว่าสีอะไร แต่ก็คือดำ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 หมดเลย ตัวแรกก็กินนม ตัวสองก็เลีย ตัวที่สองคลอดเวลา 23:57 น.นะคะ เก่งมาก เดี๋ยวเราใบพลูทำสะอาดก่อน เดี๋ยวเราเอาตัวที่สองมาถ่ายรูปกัน อันนี้ตัวแรก พอเช็ดสะอาดแล้วก็จะออกลายเป็น ดำ แล้วก็เทาๆ หัวมันสีน้ำตาล เหยียบไหมนะตัวสองนะ แต่ปากกระมุบกระมุบอยู่ นี้ตอนนี้นะคะ วันที่1 กันยายนนะคะ เวลา 0:11 น. 00:11 นะคะ ออกลูกมาตัวที่3นะคะ ปรุดออกมาเลย 2 ตัวนั้นกินนมอยู่คลอดง่ายมาก เด็กดีน่ารัก คนเก่งมาก เอ้ยแมวเก่งมากนะคะ นี้ตัวแรก ลายนี้ตัวแรก ตัวสองจะเป็นผมหน้าม้า ดูตัวสามว่าเป็นไง เอาแล้วหนูจะขึ้นเข้าไปทำไมล่ะลูก น้องมันออกมาใหม่ รอก่อน รอ หิวนม มันหิวนม นี่ อ่ะ กินหน้า กินข้างหน้าไป นี่ อุ๊บอุ๊บ จุ๊บจุ๊บจุ๊บ ลูกเยอะจนงง ตัวแรกกินนมเป็นแล้ว ตัวที่สองก็เป็นแล้ว เออ ตัวที่สองเริ่มดูดละ แล้วเอาหัวทิ่มไปแล้ว เอาไหน ปุ๊กอันนี้ อันนี้ เดี๋ยวแม่ดึงตัวสองออกมาก่อน ออกมาลูก อ๋อ ไม่ออกด้วย ไปขวางแม่มันเลียน้องตัวที่สามอยู่ เลือดเลยเนี่ย เปื้อนเลือดเลย มาออกมา นี่หน้าม้า ตัวนี้หน้าม้า ผมหน้าม้า ทางนี้ ใบพลูเลียรกให้หมดลูก พุงหลามเลย ตื่นเต้น จะเห็นตัวข้างในหรือเปล่าไม่รู้ ตัวนี้มันแวบเลย สงสัยตัวสีดำ ตอนนั้นสีอะไร ออกขาวๆ ออกเทาๆ ตอนนี้เวลาเที่ยงคืน 57 นะคะ ออกมาแล้วตัวที่สี่ ดำปิ๊ดปี๋ แต่ว่าพอเลียขนแห้งๆ ก็กลายเป็นสีเทาๆ เหมือนพ่อมันนะ ไม่รู้จะเทาหรือจะส้มๆ ออกแม่ ใบพลูกำลังกินรกอยู่ ตัวเลื่อมเลย ตัวนี้ นะ ลูกก็กินนมทั้งวันแม่ร้อน ไหนดูสิมีลายอะไรมั่ง สองตัวมีลาย สองตัวไม่มีลาย ให้เด็กๆนอน